ดูนางไม่ค่อยมีชีวิตจิตใจเลยนะฮะ ยืนกินก็ซึมๆนะครับผม เห็นสงสัยจะได้ยินว่าแม่ควานจะกลับบ้านนะฮะ แม่ขันก็รู้สึกว่าเศร้าๆนิดนึงนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราตอนพักกลางวันนะครับ พักเที่ยง กินข้าวกินปลาอาหารกันเสร็จสรรพเรียบร้อย อิหยังอีกเนาะบาดนี้แม่ขัน มาออเสาะชอเลาะอิหยังอีก ว่าไง คนสวย มาออเสาะชอเลาะอะไรอีกล่ะ หึ โอ้โห เอ๋ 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 เหี้ย ทำไมเลย เจ๊ คนสวย ว่าไงจ๊ะ ก็อยู่ใกล้ๆลูกชายเองนั่นนี่ แม่ขัน แล้วจะร้องให้พ่อปล่อยโซ่ให้ไปหาลูกชายอีกเหรอ อยู่แค่นี้ยังคิดถึงกันอยู่เหรอ หืม วันนี้นะครับ ควาญหลายก็มีสถานที่แบบคับแคบนิดหนึ่งนะฮะ จำเป็นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเยอะนะฮะ โอ้ย ดักหน้าอีกแล้ว เป็นหยังสิย่างไปทางพุ้นแหม พ่อสิไปทางพุ้นแหม อุ้ย เนี่ย เอา สิไปไสเด้เนี่ย <laughs> ดูเอาครับ คุณพ่อคุณแม่นะ ดูครับผม ทุกคน <laughs> ควาญหลายจะเดินมาทางนี้ เขาก็ตามเบียดควาญหลายไว้นะฮะ ได้กิ่งโพนะครับวันนี้ ได้กิ่งโพให้กินนะครับวันนี้ ร่มใหญ่ด้วย โอ้ แม่ขัน เสียงแม่ขันกิน สมุนไพรในหัวคะนานะครับ ผูกใกล้ๆกันครับวันนี้ นี่คือสองแม่ลูกผูกใกล้ๆกันนะครับ วันนี้ลูกชายมีร่มมีอาหารเพียบเลย ทั้งต้นโพแล้วก็หญ้า หญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรนะ หญ้าหางหนู ดอกหางหนูนะครับ ดอกเหลาดอกหางหนู นี่ กินแบบสบายใจเลยนะ วันนี้ควานลิงก็ขึ้นตัดกิ่งโพให้ด้วยนะครับ โอ้อิ่มมาแต่ในบ้านเลยนะครับ ลูกพาย อิ่มมาตั้งแต่ในบ้าน เป็นอะไรที่แซ่บนัวนะครับ ของสองแม่ลูก วันนี้เราเดินทางมาสองบ้านนะครับ ช่วงเช้ามีแต่บ้านใหญ่ๆเลย บ้านพันกว่าหลังคานะครับ โอ้โห กว่าจะหมดบ้านนี่ <laughs> ทำเอาปั่นจักรยานเหนื่อยไปพอสมควรนะครับ อีกบ้านหนึ่งก็ประมาณสัก500นะฮะบ้านแรก อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อย500หลังนี่น่าจะได้นะบ้านที่สองนี่เยอะจริงๆพันกว่านะ บ้านใหญ่มาก ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตจังหวัดอุดรอยู่นะครับ อยู่ในเขตจังหวัดอุดรนะครับ วันนี้ก็เมื่อวานนะครับ ได้ข่าวไม่ดี แม่ยายนะครับผม ก็เข้าโรงพยาบาลช่วงตอนบ่ายนะครับ ช่วงเกือบค่ำนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้แม่ควานก็จะได้เดินทางกลับไปเฝ้าคุณแม่นะครับ เฝ้าคุณยายที่บ้านนะฮะ ดูนางไม่ค่อยมีชีวิตจิตใจเลยนะฮะ ยืนกินก็ซึมๆนะครับผม เห็นสงสัยจะได้ยินว่าแม่ควานจะกลับบ้านนะฮะ แม่ขันก็รู้สึกว่าเศร้าๆนิดนึงนะฮะ ครับ เรื่องเจ็บป่วยเนาะ ไม่มีใครอยากจะเจอ แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราเป็นลูกนะครับ เราก็ต้องไปดูแลคุณแม่นะครับ ก็จะให้แต่แม่ควานนะครับ ลงกลับบ้านนะครับ ผมไปเฝ้าคุณยายนะครับ ควานหลายก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับ เพื่อจะไปแห่งานนะครับ วันที่ 1 เจอกันนะครับผม ที่อำเภอหนองแสงนะ บ้านแสงทอง ตำบลแสงทอง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีนะครับ <coughs> ช่วงนี้นะครับ ควาญหลายก็ไม่ค่อยจะได้ไลฟ์นะครับผม เพราะว่าคลื่นเน็ตไม่ค่อยมีนะครับผม กว่า นี่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีเน็ตนะครับผม ไม่มีสัญญาณนะครับ สัญญาณของเราไม่ค่อยมีเลยนะครับ สัญญาณไม่ดีนะครับ วันนี้สัญญาณไม่ดีเลย ขนาดควาญหลายลงคลิปนะครับ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ยังลงคลิปไม่เสร็จนะ โหลดไม่ได้นะครับผม ลูกพายเราก็เศร้าๆ นิดนึงนะครับ ได้ยินว่า โอ้ย มีจักเป็นเรื่องอีหยังดอกเนาะ ในปีใหม่เนี่ย ปีเก่าเนี่ย ส่งท้ายปีเก่าเนี่ย บ่ค่อยจะดีเลยครับพี่น้อง อ่ะ เสียเคราะห์ไปเนาะ ส่งท้ายปี ปีใหม่เข้ามาขอให้มีโชค มีลาภ ขอให้โชคให้หมานนะครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย ทุกๆ สถานการณ์ นี่ครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม